เปิดรับสมัครงานเกษตรเกาหลีวีซ่า e8 โดยจะต้องไปสมัครที่โรงเรียนสอนภาษาจริงหรือไม่ จะจริงไม่จริงเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับประเด็นคำถามที่ว่างานเกาหลีวีซ่า e8 เปิดรับสมัครแล้วใช่ไหม แล้วก็เจอรูปนี้ครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะว่ารูปนี้เขาส่งข้อความมาว่ายังไง รับสมัครนักเรียนไปทำงานที่ประเทศเกาหลีวีซ่า e8 งานเกษตรตามฤดูกาลระยะเวลาการทำงาน แปด เดือน คุณสมบัติผู้สมัครต้องเป็นเพศชายและเพศหญิง อายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปี ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว โรคไวรัสตับอักเสบบีก็สามารถไปทำงานได้ สมัครด้วยตัวเองที่โรงเรียนเกาหลีจุดๆๆตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก สัมภาษณ์งานวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนจุดๆๆเอาจริงๆนะผมอยากเปิดเผยชื่อโรงเรียนมากเลย แต่ผมก็ไม่พร้อมที่จะโดนฟ้องนะ มันหมิ่นเหม่กฎหมายหลายอย่าง เดี๋ยวเป็นศรีธนญชัยมาฟ้องผม ผมก็เหนื่อยอีกนะครับ เงินก็ไม่ได้เยอะนะ ทำคลิป YouTube ก็ได้วันละ สิบยี่สิบ บาท มันไม่คุ้มกับการที่จะต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ประกาศนี้ให้นะ จะเห็นได้ว่าเขารับสมัคร เขาใช้คำว่ารับสมัครนักเรียนไปทำงานในประเทศเกาหลี วีซ่า e8 นะครับถามว่าการไปเรียนที่เกาหลีไปได้ไหมไปได้นะ แต่ไม่ใช่วีซ่า e8 นะครับ ไม่ใช่งานเกษตรตามฤดูกาลแน่นอน ประเด็นต่อมาเขาอาจจะรับสมัครนักเรียนนะครับ เพื่อเรียนภาษาเพื่อเตรียมที่จะไปสอบไปทำงานเกาหลีวีซ่า e8 ซึ่งก็รายละเอียดก็ตามที่เขาบอกนั่นแหละ แต่รายละเอียดที่เขาอ้างมาเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าทางกรมยังไม่ได้มีการประกาศรับสมัครรับสมัครอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับ และกรณีที่โรคไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยร้อยละร้อยเนี่ยไม่สามารถไปทำงานได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการรับสมัครนักเรียนเพื่อเรียนภาษาปกตินะครับ แต่มาดูข้อความข้างล่างนะครับ ที่หมิ่นเหม่ที่จะทำผิดกฎหมายได้นะ เพราะว่านอกจากที่เขาจะใช้คำว่ารับสมัครนักเรียนนะครับ เขาดันใช้คำว่าสัมภาษณ์งานการที่จะเรียนภาษามันคงไม่มีคำว่าสัมภาษณ์งานนะครับ และที่สำคัญให้ไปสัมภาษณ์งานณโรงเรียนด้วยนะครับ พอจะนึกภาพอะไรออกไหมครับ กรมการจัดหางานหน่วยงานรัฐจะรับสมัครงานเกษตรวีซ่า e8 ทั้งทีต้องไปให้โรงเรียนสอนภาษาเป็นผู้รับสมัครแห่งเดียวเหรอนะครับ เพราะอันนี้โรงเรียนสอนภาษาที่เขาระบุชื่อเลยนะ ว่าเป็นโรงเรียนสอนภาษาอะไร มันไม่ใช่หรอกครับ ไม่งั้นโรงเรียนอื่นเขาก็โวยตายสิ ทำไมต้องไปเรียนที่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวนะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปแบบนี้นะ การไปทำงานเกษตรวีซ่า e8 นะครับ ที่เกาหลี การสมัครต้องสมัครหรือแม้กระทั่งเรื่องลงทะเบียนนะครับ ต้องสมัครหรือลงทะเบียนผ่านกรมการจัดหางานเท่านั้น แล้วเท่าที่ผมทราบมาน่ะ เป็นการรับสมัครและลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดินทางนะครับ ไปสมัครณที่สำนักงานจัดหางานนะครับ เดี๋ยวหากมีการเปิดรับสมัครจริง เขารับสมัครแบบออนไลน์แน่นอน เพราะตอนนี้ระบบของกรมที่รับสมัครงานต่างประเทศที่กรมเปิดรับสมัครเองพร้อมแล้วนะครับ ทุกระบบทุกประเทศนะครับ ทุกงานเลยนะครับ จะสมัครผ่านเว็บไซต์ ที โอ อี เอ หรือว่าเว็บหน้าเหลือง เป็นเว็บที่รับสมัครงานของกรมการจัดหางานโดยตรง และท่านไม่ต้องจ่ายเงินให้ใครสำหรับเรื่องการสมัคร หรือว่าลงทะเบียนก็ตาม เพราะว่าบางทีบุคคลหรือว่าองค์กรหรือว่ามิจฉาชีพพยายามจะใช้เลี่ยงนะครับคำว่าลงทะเบียนนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วท่านจะมีโอกาสได้ไปทำงานที่เกาหลีในวีซ่า e8 เยอะขึ้น ไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินให้ใคร เพราะหากกรมเปิดรับสมัครจะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่เป็นคำถามยอดฮิต ผมทางช่อง Lungnoi ก็ตอบให้ไม่ได้นะครับ หลายครั้งที่ผมพยายามวิเคราะห์แล้วแต่มันก็ไม่ตรงนะครับ แต่ผมได้แต่ให้ข้อมูลที่ผมรับทราบมานะ รับสมัครเมื่อไหร่ผมตอบให้ไม่ได้ แต่ทางเกาหลีได้มีการยกเลิกการทำ เอ็ม โอ ยู กับทางไทยแล้วไหม ไม่ได้มีการยกเลิกนะครับ จริงๆแล้วจะเรียกว่ายกเลิกก็ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กัน เอาเป็นว่านะครับ เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเนี่ย ก็คือหน่วยงานยังอยู่ขั้นตอนการทำ เอ็ม โอ ยู ของแต่ละอำเภอนะครับ มีหลายอำเภอนะ ไม่ใช่เฉพาะอำเภอจินอันอำเภอเดียวนะครับ ขั้นตอนหลายอย่างมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็เลยต้องทำให้มันถูกต้อง พอมันถูกต้องนะครับ ถ้าทำ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเปิดรับสมัครได้เลย แต่จะทันปีนี้หรือไม่ก็คงต้องมาลุ้นกันนะ หากเดือนพฤษภายังไม่มีประกาศรับสมัครออกมาโอกาสคงน้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทันตามฤดูกาลของเขา ก็น่าจะอาจจะเป็นการทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ก่อน แล้วปีหน้าอาจจะเปิดรับสมัครนะครับ อันนี้คือจริงไม่จริงต้องรออีกทีนะ อันนี้คือผมก็วิเคราะห์ตามข้อมูลที่ผมมีอยู่ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือกระบวนการของการเรียกรับเก็บเงิน กระบวนการของการที่เขาจะหลอกลวงเพื่อจะเอาเงินใน งานเกษตร เกาหลีวีซ่า e8 นะครับอันอันนี้มีเยอะมากนะครับที่มีกระบวนการพวกนี้อยู่ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้กล่าวหาโรงเรียนสอนภาษานะครับคุณสามารถสอนภาษาเกาหลีได้เลยแล้วผมสนับสนุนให้คนที่จะไปทำงาน ที่เกาหลีวีซ่า e8 นะครับควรจะไปเรียนอันนี้ส่วนตัวนะควรจะไปเรียนเพราะว่าต่อให้ทางกรมจะไม่สอบภาษาเกาหลีในการคัดเลือกผู้สมัครไปทำงานเกษตรวีซ่า e8 แต่ผมมองว่ามันควรจะไปเรียนไว้เพื่อที่คุณจะได้พูดคุยกับนายจ้างได้แล้วโอกาสที่เมื่อคุณรู้ภาษาโอกาสที่คุณจะได้ต่องานน่ะมันจะสูง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รอสมัครไปทำงานเกษตรตามฤดูกาลวีซ่า e8 ที่เกาหลีหวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ